อย่าไว้ใจคนดื่มเหล้าว่าจะไม่เจ้าชู้ครับ จำไว้นะเพราะคนเจ้าชู้ส่วนใหญ่ก็จะโกหกสำเภาเดียวกันครับเรือลำเดียวกัน3ตัวนี้ไปด้วยกันหมดไอ้เวลามันปกติเนี่ยมันก็ไม่เจ้าชู้หรอกครับแต่พอมันได้กินเหล้าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ความเจ้าชู้เนี่ยมันชักจะกลับรอยเดิมเราเข้าใจไหมผู้ชายอะแต่ถ้าเขากินเป็นการเป็นงานได้อยู่ดีแล้วมันยังไม่ไปไกลกว่านี้ยังไม่ได้มีพันธะผูกพันกันเลยเรายังไม่ได้มีลูกจริงๆด้วยกันเลยเรายังไม่ได้มีบ้านมีรถที่ผ่อนด้วยกันเลยแล้วถ้าวันหนึ่งมันทิ้งเราไปอ่ะในวันที่เรามีอะไรหนักหนาสาหัสในวันที่เรามีบ้านในวันที่เรามีรถร่วมกันในวันที่เรากู้หนี้ยืมสินด้วยกันแล้วมันทิ้งเราไปแบบนี้จู่ๆแม่งหายทำแบบนี้ทำพฤติกรรมแบบนี้เราไหวไหม
ค่ะ
ถ้าเราไหวผมจะบอกให้เราไปคบกันผมมีวิธี เราจะเอาไหม
ไม่ไหวค่ะ
ถ้าเราไหวผมจะบอกผมจะให้บอกให้คบกันเนี่ยแต่ผมรับประกันว่าเขาจะทำแบบนี้อีก
เขา